สวัสดีค่ะ ลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ วันนี้มาอัปเดตสร้อยข้อมือ สอง บาทนะคะ สิบห้า ลายที่ครองใจสาวๆนะคะ เดี๋ยวมาชมลายกันเลยนะคะว่าลายไหนที่ครองใจสาวๆได้ นะยาวนานขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ ต่อมานะคะลูกค้าก็จะเป็นลายหัวใจนะคะ หัวใจอยู่ตรงกลางค่ะ แล้วก็ตัวสร้อยจะเป็นลายผ่าหวายนะคะ ลายนี้นะคะจะเป็นงานตัวสร้อยนะคะ ที่เป็นเรียบๆแต่ว่าดูเก๋นะคะ เวลาใส่จะดูเก๋มากๆเลยนะคะ เวลาอยู่บนข้อมือนะคะ ลูกค้าก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยๆเก๋ๆนะคะ สาวๆชอบเพราะว่าตรงนี้ลายนี้นะคะ จะเป็นหัวใจเนาะ ความยาวเส้นนี้นะคะ ยาวอยู่ที่ สิบเจ็ดเซนติเมตรนะ ทำไซส์ได้นะคะ ลูกค้า ถ้าใครข้อมือเล็กนะคะ สามารถทำไซส์ได้นะคะ ทางร้านทำไซส์ให้ได้นะ นี่นะคะ ลูกค้าจะเป็นลายรวงข้าวนะคะ เส้นใหญ่ๆอวบๆสวยๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีห้อยตุ้งติ้งถุงทองนะคะ ค่ะ สร้อยข้อมือเส้นนี้นะคะ ความยาว สิบแปด เซนติเมตรนะคะ ทำไมลายนี้จึงเป็นลายที่ครองใจสาวๆนะคะ ก็เพราะว่าลายนี้นะคะ ลายรวงข้าวจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ส่วนถุงทองนะคะ ก็คือเงินทองไม่รั่ว เงินทองไม่รั่วไหลเก็บเงินเก็บทองนะคะ ลูกค้า เวลาใส่แล้วจะสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวทาบแขนให้ดูนะ ค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะลูกค้า เวลาอยู่บนข้อมือนะคะ สวยมากๆค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นลายนี้นะคะ ลายสีเสาค่ะ ขั้นตุ้ม ขั้นตุ้มตรงกลางนะคะ ตรงนี้จะเป็นลายข้าวโพดนะคะ ห้อยตุ้งติ้งหัวใจค่ะ ความยาวเส้นนี้นะคะ ยาวอยู่ที่ สิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ สาวๆชอบเพราะว่ามันจะมีตุ้งติ้งหัวใจนะคะเวลาใส่เสริมด้านความรักนะคะ ข้าวโพดนะคะ ก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ ลายสวยมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ อีกหนึ่งลายที่ครองใจสาวๆเนาะ ก็จะเป็นลายเกล็ดดาวนะคะ มันจะเป็นหัวใจสีดวงนะคะ ความยาวเส้นนี้นะคะ ยาวอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะลูกค้ารายนี้นะคะจะเป็นลายเรียบๆแต่ดูเก๋ดูสวยดูมี เอ่ออะไรนะคะมีมีความคลาสสิกนะคะลูกค้ามีความแบบ detail ที่สวยนะคะตัวสร้อยนะคะก็จะเป็นลายหกเสาโปร่งนะคะคั่นด้วย ลายมีนานะคะแล้วก็คันตุ้มค่ะลูกค้าความยาวเส้นนี้นะคะยาวอยู่ที่สิบแปดเซนติเมตรนะคะ นะคะเป็นลายที่ลูกค้านะคะที่ไม่ชอบมีตุ้งติ้ง หรือว่ามี ลายละเอียดมีขั้นตุ้มมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะชอบลายนี้นะคะเป็นลายแปดเสาโป่งนะคะความยาวเส้นนี้นะคะยาวอยู่ที่สิบแปดเซนติเมตรค่ะ งานจะสวยมากๆเลยนะคะลูกค้า เวลาใส่นะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ มาค่ะลายนี้นะคะก็จะเป็นลายดอกรักนะคะลูกค้า คันตุ่มค่ะความยาวเส้นนี้นะคะยาวอยู่ที่สิบแปดเซนติเมตรนะคะ ลายนี้สาวๆก็ชอบนะคะเพราะว่ามันจะมีรูปทรงของดอกรักนะคะ ใส่สวยค่ะ นี้นะคะเป็นลายที่สาวๆชอบมากเวลาที่หนุ่มๆนะคะพาคุณผู้หญิงมาเลือกซื้อทองนะคะลายนี้จะเป็นหนึ่งลายที่ลูกค้านะคะคุณผู้หญิงจะเลือกซื้อนะคะ ก็คือลายกระดูกมังกรนะคะ หัวใจค่ะเป็นหัวใจสามดวงนะคะ แล้วก็จะห้อยตุ้งติ้ง ตุ้งติ้งหัวใจนะคะตรงนี้ค่ะหนึ่งดวงนะคะความยาวเส้นนี้นะคะยาวอยู่ที่สิบแปดเซนติเมตรค่ะ งานสวยมากๆเลยค่ะลูกค้า เนี่ยค่ะเวลาอยู่บนข้อมือหัวใจก็จะเต็มเต็มหน้าแขนพอดีนะคะ เนี่ยค่ะ ต่อมานะคะลูกค้ารายนี้นะคะก็จะเป็นลายบิดนะคะอันนี้จะเป็นบิดขัดเงานะคะสาวๆนะคะที่ไม่ชอบลวดลายนะคะก็จะนิยมซื้อลายนี้เลยค่ะลายบิดขัดเงาค่ะความยาวเส้นนี้นะคะยาวยาวอยู่ที่สิบแปดเซนติเมตรนะคะมีไซส์สิบห้าเซนติเมตรสิบหกเซนติเมตรแล้วก็สิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะส่วนเส้นนี้ยาวสิบแปดนะคะ ต่อมานะคะลูกค้ารายนี้นะคะก็จะเป็นลายบิดนะคะอันนี้จะเป็นบิดขัดเงานะคะสาวๆนะคะที่ไม่ชอบลวดลายนะคะก็จะนิยมซื้อลายนี้เลยค่ะลายบิดขัดเงาค่ะความยาวเส้นนี้นะคะยาวยาวอยู่ที่สิบแปดเซนติเมตรนะคะมีไซส์สิบห้าเซนติเมตรสิบหกเซนติเมตรแล้วก็สิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะส่วนเส้นนี้ยาวสิบแปดนะคะ ค่ะลูกค้าก็จะเป็นลายนี้นะคะ ลายบิดนะคะ ขนแมวแล้วก็ตัดลายจิกเพชรนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สาวๆบางคนนะคะ ไม่ชอบเส้นเมื่อกี้ แต่ว่าก็จะนิยมเส้นนี้นะคะ ความยาวเส้นนี้นะคะ อยู่ที่ สิบหกเซนติเมตรนะคะ มี สิบเจ็ดเซนติเมตร สิบแปดเซนติเมตรด้วยนะคะ สวยๆเก๋ๆเลยค่ะ สำหรับตัวแอดมินนะคะ แอดมินชอบลายนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ดูเรียบเกินไป แล้วก็ไม่ได้ดูแบบว่าน่ารักเกินไปนะคะ เป็นลายที่ใส่ได้ทุกวัน แล้วก็ใส่กับชุดไหนก็เหมาะนะคะ นะคะลูกค้า ก็จะเป็นลาย บิดนะคะพ่นทรายจิกเพชรนะคะ เส้นนี้นะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือใส่ได้ด้านเดียวนะคะ ความยาวเส้นนี้ยาวอยู่ที่ สิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ อันนี้จะเป็นงานโปร่งนะคะ ลูกค้าสาวๆที่ชอบงานโปร่งนะคะ ก็จะนิยมเลือกลายนี้เป็นหนึ่งตัวเลือกนะคะ ต่อมานะคะลูกค้าลายนี้จะเป็นลายบิดโป่งคลองทรายนะคะ บิดโป่งสวยๆนะคะ แล้วก็ตัดลายจิกเพชรนะคะ ความยาวเส้นนี้ยาวอยู่ที่ สิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ ลายนี้นะคะ เส้นนี้สามารถใส่ทั้งสองด้านได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เก๋ๆเลยค่ะลูกค้า ค่ะ ส่วนลายนี้นะคะจะเป็นลายกระดูกมังกรนะคะ คันตุ้มสามตุ้มค่ะ ความยาวเส้นนี้นะคะ ยาวอยู่ที่ สิบหกจุดห้า เซนติเมตรนะคะ สาวๆนะคะที่ไม่ชอบ งานน่ารักหรือว่างานที่แบบว่าดูแบบเป็นผู้หญิงเกินไปนะคะ แนะนำเป็นเส้นนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะลูกค้าจะเป็นลายเลสสายนาฬิกานะคะ เป็นลายสุดท้ายนะคะที่สาวๆชอบนะคะใน สิบห้า ลายนะ ก็จะเป็นขนแมวนะคะ แล้วก็ตัดลายจิกเพชรด้านหน้านะคะ ด้านหลังจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ จะไม่มีลายนะ ประมาณนี้ค่ะ ความยาวเส้นนี้นะคะ ยาวอยู่ที่ สิบเก้า เซนติเมตรนะคะ มีไซส์ สิบเจ็ด เซนติเมตร สิบแปด เซนติเมตรด้วยนะคะ นี้นะคะก็อัปเดตสร้อยข้อมือนะคะ น้ำหนัก สองบาท สิบห้า ลายที่ครองใจสาวๆครบให้ครบทุกแบบแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถแอดมาที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นโชว์บนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ หรือจะโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ ห้า หก สอง สอง เจ็ดห้าห้าหก ก็ได้นะคะ ทางร้านนะคะรับชำระผ่านบัตรเครดิตทุกธนาคารเลยนะคะ หากลูกค้าท่านไหนอยากจะแบบชำระโดยการ ไม่ใช้เงินสดนะคะ สามารถชำระผ่านบัตรเครดิตได้ ทักเข้ามาหรือว่าแจ้งเข้ามาได้นะคะ หรือลูกค้าอยากจะออมทองนะคะ ก็สามารถเปิดออมทองได้นะคะ เริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะดูแบบเพิ่มเติมนะคะ สามารถดูแบบได้ที่เพจนะคะ ห้างทองหวังอยากมีนะคะ ลูกค้าอยากดูแบบอะไรเพิ่มเติม อยากให้แอดมินทำคลิปสินค้านำเสนอสินค้าอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะทยอยอัปเดตให้ชมตามที่ลูกค้าอยากจะดูนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ